สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆห่อปอเปี๊ยะนะคะ ซึ่งเป็นปอเปี๊ยะแฮมชีสนะคะ หรือว่าโบโลน่าชีสนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ จะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วน้องจูเนียร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบนะคะ หลังจากที่แม่ก้อยทำเนาะ ไส้ที่แบบว่าสมัยก่อนนะคะ เป็นไส้ผัก ไส้วุ้นเส้นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยกินแล้วนะคะ เพื่อนๆ รู้สึกว่าเวลาทำไส้ ไม่ว่าจะเป็นโบโลน่าชีสนะคะ เป็นแฮม เป็นปูอัด หรือว่าชีสนะคะ ทุกคน มันอร่อยมากเลยนะคะ มันเข้ากันมากๆเลยเนาะ กับแป้งปอเปี๊ยะนะคะ เนี่ยการห่อก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แม่ก้อยก็จะเห็นเพื่อนบางคนก็จะห่อแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเจอคลิปเพื่อนนะคะ ก็จะหยุดดูแบบนี้แหละ อะไรที่เราชอบนะ อ่ะ ก็ห่อแบบนี้ก็ได้นี่ ขอให้มันแบบว่าไส้ไม่ทะลักออกมาก็พอนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยห่อไปจับไปนะคะ ตัวที่ทานะคะ ถ้าเป็นแผ่นปอเปี๊ยะน่ะจะต้องใช้แป้งนะคะ เพื่อนๆเป็นแป้งแบบว่ากวนสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็กวนแป๊บเดียวแหละ แค่เปิดจุดเตาน้ำเดือดๆใส่แป้งลงไป ให้เขาเป็นกาวแบบนี้นะคะ ถ้าใช้น้ำเปล่าเนี่ยไม่ติดนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นเกี๊ยวเนี่ยใช้น้ำเปล่าก็พอเนาะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่ก้อยว่างนะคะ เราก็เลยมาห่อเอาไว้นะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ เพื่อนๆเนี่ยแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เวลาที่เราอยากกินเมื่อไหร่นะคะ เราก็เอาออกมาทอดเนาะ วันนี้จะทำเป็นไส้โบโลน่าชีสหรือว่าแฮมชีสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไส้หมูสับนะคะด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบกินนะคะ ตัวไส้หมูสับเนี่ยกินกับน้ำจิ้มไก่อร่อยมากนะคะ เพื่อนๆ ส่วนตัวโบโลน่าเนี่ยก็คือกินกับพวกซอสชีสอะไรแบบนี้นะคะ น้องจูเนียร์ก็ชอบเหมือนกันนะ ช่วงนี้เวลาเขาอยากกินนะคะ ก็จะบอกไว้ว่าอยากกินแบบแฮมชีสนะคะ เออ เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ ซึ่งก็ทำไม่ยากนะคะ แป้งถุงนึงเนี่ยก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะ เพื่อนๆ ถุงนึงก็จะประมาณ สี่สิบห่อ สี่สิบ แผ่นนะคะ ก็ค่อนข้างได้เยอะนะ เราก็ทำกินแบบบ่อยมากนะคะ เราก็ถ่ายคลิปได้อยู่เรื่อยๆเลย ได้ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะนี่เป็นอีกคลิปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่ก้อยชอบทำลงช่วงนี้ ซึ่งเป็นคลิปที่เรียกยอดวิวค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่ได้เหรียญดีด้วยนะคะ การที่เราทำคลิปเพื่อแลกกับเหรียญเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็เลือกทำคลิปที่แบบว่าเป็นกระแสหรือคลิปที่แบบคนชอบดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้เหรียญเยอะๆค่ะ